สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ สตาร์ทรถค่ะ นี่นะคะ สตาร์ทรถจะเป็น Daylight Audi นะคะ ไฟหรี่ค่ะ นี่ค่ะ ไฟต่ำค่ะ ไฟสูงค่ะ projector ทุกตัวของทางร้านเป็น bi-xenon นะคะ สูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถกันนะคะ ไฟสูงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มกันนะคะ ไฟสูงค่ะ นี่นะคะ แสงนอกตัวรถและในตัวรถไม่ต่างกันเลยนะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi Xpander นะคะ ได้เข้ามาติดตั้งอัปเกรด projector BI-VOX 9.1 Black Edition นะคะ พร้อมวงแหวน LED BM Star นะคะ และ Daylight Audi นะคะ เป็นไฟเลี้ยว Turn Running นะคะ ค่ะ สนใจงานดีๆเนียนๆติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะคะ ติดตั้งชิ้นงานโดยทีมงานช่างหมีค่ะ ขอบคุณค่ะ